เอานั่นน่ะมึงจับมันน่ะ
สวัสดีครับ ผมสายันทองสวัสดิ์ครับ มื้อนี้วันที่ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อย
ปักมันนั่นน่ะ ลำอ้อย
หกสิบสามครับตอนนี้เฮาอยู่ที่ ทุ่งนาจอห์นนี่มือปราบครับ สวัสดีครับทุกท่านครับที่เรามารับชมใหม่นะครับ เดี๋ยวเปิดขอดูมอนิเตอร์ก่อนแป๊บหนึ่ง ครับตอนนี้งานบวงสรวงครับ ของ พระอ่า ปู่กับย่าอ่า อยู่ทุ่งนาจอนนี่ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับทักทายครับ เมื่อแรงก็มีหนังครับมีหนังจาก อุบลไซยซาวดวงเก่ากับเจ็ดครับ มารวมบวงสรวงเดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศในงานครับสวัสดีครับทุกคนทุกคนครับ โดยอาจารย์ต้นขีกาก ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งครับเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศในงานก่อนครับใน ทุ่งนาจอนนี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากไสครับนี่ครับ
มาจากกรุงเทพค่ะ
มาจากกรุงเทพบ่ครับนี่ครับโอ้มางานนี้โดยเฉพาะ
โอ้ยเบิ่งหน้าตาก็รู้เนาะค่ะว่ากรุงเทพ
<laughs> ครับผมเพิ่นมาบวงสรวง
หน้าตาออกสิได้เมีย
คือกันครับ เดี๋ยวพาย่างเข้าไปในงานครับ บรรยากาศตอนนี้ ประมาณเที่ยง รถหลายแห่งครับเบิ่งบรรยากาศข้างนอกนอกนอกกันครับ ลานจอดรถครับบางหันของกะท้ายโดนเรียบร้อย ครับบรรยากาศนี่ครับ ลานจอดรถ รถหลายครับ สวัสดีครับทุกทุกคนครับสวัสดีครับบ่าวต่ำนันทกรครับ นี่ครับทางตรงไปนี่คืออำเภอพิบูลมังสาหารครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับเสียต้น รถหลายครับ ตัวนี้ก็ไปคือไปสีอำเภอศรีเมืองใหม่ครับ เดี๋ยวข้ามทางไปครับนี่ครับ สวัสดีครับเฮียโอสวัสดีครับเสียเต๋าธนิวุฒิดินแก้ว ขออนุญาตข้ามครับ มีทางเขาครับ มาแรงบวงสรวงครับ ทีมงานอุบลสยามสาวยิบสามครับอาจารย์ปอพลกับมาซอยเครื่องเสียงครับ เครื่องปั้นฟางบ่ครับ ที่ตั้งเสียอาจารย์ปอ
ตั้งข้างหลังครับ ข้างใน
นี่ครับวันนี้เป็นมือบวงสรวง เจ้าปู่พญานาค นาคาธิบดีศรีสุโธ นาคราชครับผม อยู่ตรงหน้า ตอนนี้ครับสุดยอดครับมาตรฐานครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศในงานครับ ตรงนี้ก็มา จุดถูกครับบองนี่เฮาก็มี งานหยังครับงานบวงสรวงกันครับเดี๋ยวจะพาไปหาไอ้จอนนี่ครับ แป๊บหนึ่ง
จริงไว้สายันเลยไป
โอ้สวัสดีครับผม
เห็นตัวจริง
ครับผมเป็นไรครับผม มองนี่ก็คือบูซ่า เครื่องไหวสักการะครับ ห่านข่าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขนมโตเกียวก็มีครับ ผมเบื่อไหมว่าขนมโตเกียว ลูกชิ้นก็มีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ครับผมครับผม
กินแซ่บครับ
เสียบด้วยครับ
ช่องไหนครับช่องไหนครับ
ไซยซาวชาแนลครับผม
ครับสุดยอดเลยครับ
ครับหานลูกชิ้นก็มีนะครับมากินนะครับเด้อ มองนี่มอง เสือบวงสรวงครับ เบิ่งทีมงาน เพิ่งกำลังตั้งตู้ไว้สำหรับ บวงสรวงครับมาซอยการซอยงานครับ ตอนนี้เขายังอยู่หม่องลานจอดรถอยู่ครับ แล้วสิเบิ่งการ ต้อนรับของไอ้จอนนี่ครับ เราแล่นหนาในหลังบ่บ่อยู่ในเศร้าได้ครับตอนนี้ งานยังครับงานบวงสรวงครับ ตอนนี้สภาพเบิ่ง ครับโอ้รถหลายดีครับ ตัวนี้ทางมาจากอำเภอพิบูลมังสาหารครับ สวัสดีครับไอ้กบ เมื่อแรกนี่ศิลปินดาราจะมาหลายครับ มางานบวงสรวงครับ ตัวนี้ มองนี้ครับ บรรยากาศดีๆครับเหลือผ้ายังเมืองบรรยากาศครับ สวัสดีครับไอ้วิบูลย์ชัยครับ เดี๋ยวพายางไปจังไหนไปเบิ่ง ของพญานาคกันครับเพราะว่าทั้งใน คนหลาย อุ้ยหามเรือละสนาม ลงเรือละสนาม สวัสดีครับวาสนาทองจันทร์ครับสวัสดีครับพี่ต้นทางหลวงครับสวัสดีครับเดนชัยครับ สวัสดีครับเจษดาครับสวัสดีครับ เอส เค เค ครับผม ปอมันให้ตั้งนี่บ่ปอ เพิ่นหมอยเดินหน้าสนามในผมเดินหน้าสนาม
ไปข้านเขามา
สวัสดีครับ ปิยวัฒน์ครับไอ้โลบครับผม คนกำลังเริ่มทยอยทยอยมาโอ้ตู่เบียขึ้นงานตัวไอ้ <laughs> ผู้ได้มากอะมาก ทยอยเริ่มมากกาใบครับ
พื้นหน่อยได้บ่
สวัสดีครับป๋า นี่ครับก็ไอ้ต้นนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เออมื้อนี้ สายันเศร้าเพิ่นได้มาซอย
ครับ
งาน บวงสรวงองค์ปู่ย่า
ครับ
ครับ
จักโมงครับป๋ามาแรงครับเริ่มงาน
อ่าพิธีเริ่ม
พิธี
สิบเจ็ดนาฬิกาครับ
เจ็ดนาฬิกาแล้วครับเนาะ
ครับ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปครับ
ครับ แต่ก็เรียนเชิญนะครับเนาะ
ครับเรียนเชิญพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ
ในงานมีมันมีอย่างไรครับบรรยากาศในงานนะครับ
อ่า
มีสินค้ายังยังยังไงครับแนะนำ
ก็ สินค้าก็วังโซนทางนี้ก็เป็นอาหารการกินครับอ่า ทาง อาคารไม้ไผ่ทางนั้นจะเป็นกาแฟเครื่องดื่มและ
อืม
อ่าอาหารครับ
อืม มีทุกอย่างนะครับเนาะ
มีมีทุกอย่างครับ มื้อแลงนี่มี วงดนตรี จากสายันเศร้าด้วยครับเด้อและก็ภาพยนตร์ของสายันเศร้ามาซอยเต็มที่ครับงานนี้เครื่องเครื่องเสียงของสายันเศร้ามาซอยเต็มที่ครับ
ครับ
ขอบคุณหลายๆ
ครับ แล้วก็เรียนเชิญครับ
คน ครับคนบ้านเดียวกันมาซอยกันสร้างเมืองพิบูลเฮาให้
ครับ
คนหูจักนะครับ
ครับ
นะอ่า
สุดยอดแล้วครับเนาะปลาเนาะครับเนาะ
ครับครับสุดยอดสุดยอด
ครับ
ผู้นั้นมีอันนี้แน่ผู้นี้แน่มาซอยกันเฮ็ดซอยกันทำ
ครับซอยกัน ครับ คนละไม้ละมือเนาะครับป๋าเนาะ
คนละไม้ละมือ
ครับโอ้เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายบรรยากาศในงานนะครับโอ
ครับครับ อ่าตามบรรยากาศคนหลายหลายมื้อนี้
้ ครับหลายครับ ทำไมคนตกฝ่าตังนะครับด้วยทำไมคนรถมารถทัวร์เข้ามาไง
คนสิมาอยู่บ่
<laughs> รถทัวร์กำลังแก่คนบ่อยมาอยู่ครับ
ตัวแกคนไหวมากเหรอ
กำลังมาแล้วเราเชิญกำลังมา
ไป คุณธนสุนทร
คนหาสุนทร
โอ้ยบ่ตกบ่ตกบ่ตกบ่ได้เกาบ่ขั้นบ่ขั้นมานี่
แต่ขั้นแน่ยังไงล่ะ
แม่นบ่
นาแล้วขันเยอะนะ
เครื่องเสียงตั้งใส่จอปอ
มันเป็นสีลังมัน พญานาคแล้วยานใต้มือสอบ
ผู้ตั้งนี่
ตั้งหนา
ก็ตั้งหลังตุ้มผง
ของสูงพงอะไร
คนมาครับสวัสดีครับวรวราวุฒิดีแสนครับ มึงบรรยากาศตั้งหนาเดี๋ยวโอ้ย ยังเนี่ยเป็นเม็ดเม็ดเม็ดหน่อย วันนี้เป็นเม็ดเม็ดเม็ดหน่อย ตรงนี้บง จัดงานพิธีครับ เราอยู่ที่ นาจะปูครับ คือบ่คาดเอามันเขาบ่อยยางเลย เขาบ่อยยางรัดเลย สวัสดีครับวิษณุครับบ่จะเอาโดรนบินไล่สดครับแต่ว่ามันมันไล่สดบ่ได้ครับพี่เอ็มครับ มันเป็นยังบุนี่เลยถ่ายได้แต่ถ่ายซื่อ สวัสดีครับเรื่องเทเลคอมครับ
เดี๋ยวเขามาเหมือนเขามาเขามาเขามา
ไฟที่จะไหนตดบ่
จังหวะ
หรือจะไหนยิงอย่างไหน
แล้วหมายตั้งเล็ก
โอ้ยตั้งเล็ก
นอกจากสิเอาโค้งมาตั้งทีแล้ว
โอ้ยว่างที่นี่บ่ยิงอยู่พุ่นบ่ ฝนกับบรรยากาศลิ้นๆนิดหน่อยครับ ลิ้นๆนิดหน่อย ใหญ่ผ้ายางไปใส่ก็บอกด้วยครับเด้อ
ยังเป็นสะพานหมุน
<laughs> อย่าว่าให้ยางไปพังพาดมูลเลย ข้างหลังก็เป็นอ่า หมองพ่อพันธุ์ไก่ส้นครับ โอ้แบกถูดีเว้ย โอ้เพชรนอนน้อยแต่นอนนะ มื้อนี้รถแห่อ่า ของอ่า ส่องดูเฮก็มาครับ กายผลจักไปไสบุ เพิ่นมาฮอดแล้ว โอ้ไงง่อง สวัสดีครับอุบลบอยครับสวัสดีครับไอ้ไก่ครับ ไอ้ไก่อยู่ไสครับมื้อนี้ครับ อยากขึ้นหน้าสาธิตบ่ครับ <laughs> เบื้องหน้าอันอัน อาจารย์ปอก็ครับก็จะเบื้องหน้าสาธิต เดี๋ยวจะพาไปเบื้องครับเจ้าหน่อยเบื้องอาจารย์ปอเราเห็นตุ่มพวกกันครับเปล่าหนึ่ง เดี๋ยวพาไปเบื้องสาธิตตายตามครับ
นกขนไก่อยู่ นกขนไก่อยู่ ยิงให้เขา
อ้าวแดดมาแล้วครับ สาธิตตายตำ ดังบ่ครับ เป็น โอ้สายเอื้อเครื่องเสียงตามสายดังอยู่ครับไอ้ใกล้ ว่าสิย่างเข้าไปเขาเปิดเพลงอันฝรั่งเลยพวกกล้าเข้าไป ปฏิลิขสิทธิ์ <laughs> เขาหุ่ม ตอนนี้เขาอยู่หมอง ที่ เชิญสักการะกันครับ พ่อปูกันครับ เพิ่นบอกให้ตั้งตู้นี่วะ บ่กีดตัว
อีกเลย
เบิ่งเบิ่งภาพภาพนี่สวยภาพภาพนี่ ไอ้เจ้านี่ไปเถอะนะ
จากดีมันยาวไปผม
เอ้ยว่าไปเบิ่งทีมงานมันกลางจอหนังครับ ไปเบิ่งทีมงานกลางจอหนังกันครับมาแรงสายหนังพร้อมเลยมาซอยงานเพิ่นครับ มาแรงสายจอสิบ สองเมตรครับ รูปเสียง หน่วยสามครับ อาจารย์ต้นชิกากมันจะดังสูงมาดำเขาบอกล่ะปอโอ้ต้น สวัสดีครับอาจารย์กล้วยอาจารย์กล้วย บอกโจหิวเข่าแล้วนี่ <laughs> ต้องใส่ต้องใส่เสียอาจารย์โจแล้วจะได้กินข้าว
ยังสลดบ่ครับบ่
ตรงนี้ก็บ้านรถแห่ค่อยเสียครับบ้านเสียปุ๊ครับตัวนี้ครับ มึงที่มามันต่างตู่ตอนกันครับเรียกว่าเฮ็ดเบียกว่าไทยวิดีโอเพิ่นอีกว่าใหญ่อะทักทายนะครับผมสวัสดีครับพี่นุพรครับ มื้อนี้สายหนังครับจอสิบสองเมตรครับนี่ครับ อาจารย์มือสักกระซักไป อยู่ทุ่งนาจอนนี่มือปราบครับบ้าน บ้านนาแก่ครับตำบลละเวอำเภอพิบูลมังสาหารครับ ตอนนี้ใส่มือนี้ใส่ระบบเสียงของหน่วยสามอาจารย์ต้นขีกาครับ เพราะว่า เครื่องเสียงประจำหนัง หน่วยรถที่ผลมาแล้ว รถเวทีบนหมอลำเพิ่งมาแล้วครับ เบิ่งไปเรื่อยครับจะเบิ่งนี้ไม่ใช่ครับเด้อเขาหุ้มไม่บาดกันห้อนแดด หัวหน้าคือบ่ล่ะหัวหน้า
คืออยู่ครับ มื้อนี้
นี่ครับโอ้หัวหน้าจะซื้อไว้ได้ก่อน
ผม บ่าวหมูลำโพงซอด
โอ้เจ้ายังอาจารย์ข้างนอกมานี่
หมูลอยน้
โอ้ เดี๋ยวจะให้สดเป็นระยะระยะเลยครับเด้อ ตอนนี้เขาหุ้มซะก่อน ไว้เหือแต่มันอาบน้ำมา อ่า สวัสดีครับอาจารย์โจ โอ้มันเพิ่งท่านอาจารย์โจ เอฟ ซี ครับพี่นพพรครับ ฝนสีมาแล้วครับไอ้ฝนฝนมาเนี่ยครับฝนมาเนี่ยสายหนังเลยบ่ได้ไอ้ สายตำรวจบอก ครับตู้หนัง หน่วยหนังไงเฮากำลัง สร้างตู้อยู่ครับบ้าเทียขางละ ตักตู้บ่จักคือกัน ตอนนี้ใส่หน่วยสามมันก่อนเพราะว่าน้องๆเพิ่นอยากออกงานครับ เดี๋ยวหน่อยพาย่างเข้าไปเบิ่งข้างในอีกครับเบิ่งตอนนี้เบิ่งอาจารย์ต้นขีกากลาง ตูมพวงกันครับ สวัสดีครับทุกคนครับเดี๋ยวจะพาย่างเข้าไปบรรยากาศได้งาน สวัสดีครับอาจารย์ต้อมที่พี่ขุนครับสวัสดีครับผม ไม่ที่ว่าลำตังหมดไงครับนี่ครับ
จะมาไก่กันเด้อครับเด้อสูงอะไรได้นี่
โอ้ อาจารย์ต้อมมาแต่งานใช่ไหมครับ
ผมมีงานครับมานี่แหละครับผม
มางานนี่ยังเนี่ยผมคือกันครับผมงานกันครับ
ครับผม เฮ็ดแห้งได้เด้อครับเด้อ
ขันบขันบริมาซอยงานกับบริมาเลยครับ มันมาจ้างเลย
จังไดครับนี่เพิ่นไว้ผมลงใช่นี่
จังมากันครับผมกับมากันครับ
ท่านสิอยู่ไก่นางหลายจ้าบัดนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไก่นางหลายครับผม
อาจารย์ต้นขีกาอาจารย์ต้นขีกาเราเบายังไงอ่าดีใจว่าได้มาซอยงานจันนี่มือ
ดีใจครับผมเดี๋ยวมา ซอยงานไอ้ชายคนนะครับเนาะกับเสียเสียปูครับ
ครับ
กับไอ้เจนนี่มือปราบครับ ดีใจเราต้นน้ำตาไหลครับว่าสิเอามารับลงอยู่เพิ่นหันเอาหนังครับ <laughs> งานมีการมีงานก็เอินใส่เอินหานะครับเด้อวนเส้นเศร้าหน่วยสามหน่วยทุกหน่วยนะครับเนาะ นี่หอดหนังครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับออแอครับอาจารย์ออแอมาปั่นไฟให้นะ อาจารย์ไฟปั่นไฟให้อาจารย์ตัวขี่กากนะ สวัสดีครับผม <laughs> มาที่ไฟประดับป่า
ครับผมโอ้ยฝนก็หน่อยมาเมื่อหันนี่ฝนหน่อยอยู่พี่บุญบักแห้งหนึ่ง
ครับ มันหย่อยจะอยู่ตอนนี้ครับมันแรงบ่ตกหรอกครับ <laughs> นี่ครับลานจอดรถครับเบิ้งลานจอดรถครับ อยู่สูงครับโอ้ย มองลานจอดรถเดือเฟื่อครับมองจอดรถ เอาหนังมาครับ ลานจอดรถเดือเฟื่อครับมองจอดรถเดือหอทั่วครับ ครับรถก็ทยอยทยอยมาเรื่อยๆครับ นี่ครับ นี่ก็คือมาจากอำเภอพิบูลมังสาหารครับ ยืด action จักบาทก่อน พร้อมรับใช้เสมอครับขอบคุณอาจารย์ออแอหลายครับ เดี๋ยวพวกจักหน่อยผมจะไล่งานไหนเบิ่งเป็นระยะระยะครับ ตอนนี้เขาหุ้มจักบาทก่อน เดี๋ยวจะได้สดในเบื้องนี้นะครับเนาะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเด้ออยู่ช่อง YouTube สายันซ่า Channel แล้วก็ช่อง YouTube สายันท่องสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับเดี๋ยวไล่สดในเบื้องใหม่ครับสวัสดีครับ